สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาพบกับเกม Minecraft นะครับ โลกที่ผมอยู่ตอนนี้ก็คือโลกที่ผมสร้างไว้ตั้งแต่ตั้งนานแล้วนะครับ คือแบบตั้งแต่ปีที่แล้วอะ แล้วก็แบบไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนะ ตอนนี้ก็ ก็เบื่อๆไม่มีอะไรเล่นก็ลองเข้ามาอัดคลิปเล่นดู ตอนนี้แบบท้องฟ้านี้มืดเลยนะครับ มีเมฆบาง แล้วก็มีดาวนะครับ สวยมากเลย เมื่อก่อนนี้บัวกับแกะนี้เยอะนะ เต็มนี่เลย พื้นที่เลย แต่ตอนนี้มันโล่งๆไปหน่อยละ เพราะผมฆ่ามัน ถ้าเกิดไม่ฆ่ามันจะทำให้แหลกนะครับ มันจะดึง frame rate drop ลงมามากเลย โอเค เดี๋ยวผมเก็บแครอทก่อน ตอนนี้แครอทของผมโตเต็มที่หมดแล้ว ผมว่าแครอทนี่มัน มันปลูกง่ายแล้วก็กินมันก็เพิ่มมาสองขีดนะ น่าจะน่าจะสองขีด หรือว่าขีดเดียววะ อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ ไม่ได้เล่นนานเหมือนกัน นะตอนแรกตรงนู่นนะ ผมจะสร้างแบบเป็นเมืองแบบเขาที่แบบเมืองเล็กๆนะครับ มีแบบร้านค้าทำเป็นร้านอาหารทำเป็นร้านปรุงยา แล้วก็คอกม้า แล้วก็ห้องหนังสือนะครับ ซอมบี้อะไรเนี่ยฮะ เอาจะทำไม มาทำไม หืม หืม อะไรวะ ตีสองสามครั้งตายเลย เนี่ยผมชอบแครอทมันตรงที่ว่ามันตีแป๊บเดียวมันหกสี่แล้วนะ เนี่ยผมตีแค่นี้พื้นที่แบบน้อยๆอ่ะ ดูดิ ได้มาชุดชุดสองชุดแล้วเนี่ย ถือว่าเยอะนะ ใครที่แบบได้แครอทแนะนำเลยว่าให้หาที่ปลูกไว้เลย เพราะว่ามันมันสำหรับผมอะผมคิดว่ามันน่าจะคุ้ม มันน่าจะดีกว่าข้าวนะ ข้าวนี้มันต้องใช้อย่างน้อย สามพื้นที่อะ ถึงจะได้หนึ่งมัด แล้วเราต้องใช้สามมัดในการคราฟขนมปัง ซึ่งมัน อาจจะใช้พื้นที่เยอะไปหน่อย แต่แครอท พื้นที่เล็กแค่นี้ แต่ ผมขุด ผม เก็บไว้ได้ประมาณสามชุดละ ซึ่งก็ถือว่าโอเคเลย ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบ พื้นที่ตกปลานะครับ แบบเล็กๆ มีน้ำตก เฮ้ย ทำไมซอมบี้มันเยอะวะ โห ซอมบี้ใส่กางเกงทองด้วย เฮ้ย ตัวนี้มันใส่เสื้อเกราะวะ อ๋อ ไม่ใช่ ตัวหนึ่งใส่กางเกงทองนะ มันจะอึดหน่อย เราต้องตีละ ก็ว่าทำไมไม่ตาย ไม่ได้ถือดาบ โอเค มาดิ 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 ต้นเบอร์รี่ ต้นเบอร์รี่ตกเลย ตีซอมบี้เมื่อกี้ นี่ไง มันน่าจะได้ประมาณสองหลอด สำหรับแครอทนะครับ ได้ความหิวเพิ่มมาสอง เดี๋ยวผมจะพาชมเมืองเล็กๆที่ผมสร้างขึ้นมา ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอีกห้องหนึ่ง นี่ มีเตียงนอนด้วย กล่องนี่แบบ โอ้โห เต็มไปด้วยดินนะครับ ดินกับธัญพืช ส่วนห้องนี้จะเป็นห้องอะไรวะ ห้องเก็บพวก แร่นะครับ แล้วก็ชุดเกราะต่างๆ จะเก็บ ผมจะเก็บอยู่ในห้องนี้นะ ห้องพวกอัญมณีแร่ที่ผมขุดมาได้ ส่วนห้องนี้ เป็นห้องขนแกะนะครับ ที่เก็บขนแกะ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องนี้ ห้องนี้โล่งๆอยู่เลย ยังไม่ได้แบบ จัดข้าวของอะไรเลยนะครับ เพราะบางอย่างมันก็ไม่มีนะ อันนี้จะเป็นห้องแบบปรุงยา อันนี้เป็น คอก คอกลานะครับ คอกลาคอกม้า แบบโอ้โห แบบเต็มสติงอ่ะ ดูดิ อยู่ดีเหมือนออฟฟิศเลย นี่ มานี่แบบอยู่แบบดีชิบหาย ตรงนี้กะว่าจะทำเป็นแบบ ห้องสมุดนะ แบบทำชั้นหนังสือ เยอะๆเลย เนี่ยเป็นแถวเป็นแถวเลย แต่ตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จ ส่วนตรงนี้จะเป็นห้อง enchant อาวุธนะครับผม เนี่ยก็จะมีพวกหนังสือ enchant ที่ผมไปแลกกับ เอ็น พี ซี ตรงฝั่งตรงนู้นนะครับ จะเป็นหมู่บ้าน เอ็น พี ซี อยู่ ต้องข้ามแม่น้ำไป นี่ก็จะมีพวกหนังสือพวกกระดาษพวก emerald แล้วก็หนังบัวนะครับ กระดาษ paper ก็ไม่มีอะไรมาก ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้อง เอ้ยไม่ใช่ห้องดิ เป็นแบบเหมือนร้านอาหารเล็กๆนะครับผม นี่ก็จะมีเคาน์เตอร์ตรงนี้ มีที่ craft แล้วก็มีเก้าอี้ มีโต๊ะ ธรรมดานะครับผม ไม่มีอะไรมาก ก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเนื้อสัตว์นะครับผม มีปลา มีแครอท มีแอปเปิ้ล ประมาณนี้นะ อุ้ย ตรงนี้ผม ผมน่าจะเผาไว้ เผาไว้แต่ไม่ได้มาเอา อืม ตรงนี้มีเนื้อสัตว์อีก อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องหนึ่งที่แบบเป็นห้องเล็กๆนะครับ ของก็จะใส่แบบยังไม่ได้จัดนะครับ ก็เป็นของที่แบบทั่วไป ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบ้านนะครับผม ก็จะมีแบบมีระเบียงนอกบ้านนะครับ ที่สามารถดูแบบน้ำตกข้างล่างได้นะครับ แล้วก็ดูฟาร์ม ฟาร์มข้าว ฟาร์มวัว ฟาร์มแกะนะครับ นี่ก็จะเห็นเป็นสุดนุ่นเลยที่ผมปักไฟไว้ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ของ ของแบบทั่วไปเลย <coughs> ตรงนี้ก็จะให้แบบความเป็นส่วนตัวหน่อย ก็คือแบบเป็นพื้นที่เล็กๆ เหมือนเอาไว้แบบผิงไฟอะไรเงี้ย เหมือนของพวกต่างประเทศอะ ที่บ้านเขาจะแบบมีที่ผิงไฟอะ ก็ผมจะทำแบบประมาณนั้นแหละ ตรงนี้ก็จะมีสวนอยู่ตรงกลางบ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลังบ้าน แต่ยังไม่เสร็จนะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นดาดฟ้านะครับผม ดาดฟ้าของบ้านนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ที่ผมใช้ใบไม้นี้ให้เพื่อว่ามัน มันดูสวยนะ ใส่แล้วมันดูแบบสวยดี เฮ้ย ผึ้ง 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 เฮ้ย มีผึ้งด้วย ไอเราก็เพิ่งรู้ว่ามันมีผึ้ง อันนี้มันขออัปเดตเวอร์ชันใหม่แล้วนี่ โอ้ตรงนี้ sugar cane เต็มแล้วเนี่ย เราค่อยตีนะครับ อ่า ตรงนี้นี่ผมแบบ เขาเรียกว่าเป็นโปรเจกต์ โปรเจกต์ใหญ่อยู่นะ เนี่ย เพราะว่ามันต้องใช้เหล็กเยอะมากเลย เอ้ยไม่ใช่ดิ ใช้หิน หินที่แบบแปรรูปมาแล้วอะกับขนแกะนะครับ ขนแกะสีเทาแบบเนี้ย สีเทา สีเทาดำแล้วก็สีเทานะครับ ใช้เยอะมากอะตอนแรกผมจะกะว่าจะทำเป็นสถานีรถไฟ แบบต่อไปเลย ต่อตรงไปนู่น ไปหมู่บ้าน เอ พี ซี นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป มัน มันอยู่ไม่ไกลจากเมืองที่ผมสร้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปนู่น ตรงเนี้ย หมู่บ้าน เอ พี ซี